สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ข่อยกะสิมาทำความสะอาดสวนให้แม่ย่าพี่น้อง บ้านตามที่ข่อยลงวิดีโอไปเนาะก็ขายเรียบร้อยเนาะขายเรียบร้อยยังแต่มาโอนมาหยังกันเขาก็ท่าเวลาเพราะว่า อ่า เขาเอิ้นว่าหยังล่ะมันติดโควิดอะนะพี่น้องค่ะบ่ติดโควิดปานนี้ก็คงสิได้ย้ายได้โน่นนี่นั่นแล้วเนาะแม่ย่าเลาก็อยู่เกาะเป็น เป็นประจำแล้วนะตอนนี้ยังแต่ขนของขนหยังไปของที่เลาบ่ใช้บ่หยังของที่เลาบ่เอาเลาก็จะขายพี่น้องเลาก็สิขายอยู่ในอินเทอร์เน็ตในเขาเอิ้นว่า Gumtree เลาลงใน Gumtree เลาก็ขายเฟอร์นิเจอร์ตัวใดเลาสิบ่ขนไป ตัวใดอัน อ่าเลาบ่เอา ตัวใดเลาเอาเลาก็สิขนไปไอไอละ อาละแมนเนาะตัวใดเลาบ่เอาเลาก็สิขาย ตัวใดอันตัวใดพวกข้อยบ่เอานะบางอันเลาก็จะให้พวกข้อยจั่งซี้นะค่ะสมมุติว่าข้อยบ่เอาเลาก็สิขายจั่งซี้นะพี่น้องเนาะอยู่นี่ส่วนมากจั่งว่าเขามีการขาย อ่าเขาเอิ้นว่าหยังขาย ขายนำ eBay นำหยังจั่งซี้นะพี่น้องเป็นเป็นเรื่องปกตินะพี่น้องขายนำ car boot sale อิหยังจั่งซี้เนาะนี่ล่ะบ้านแม่ย่าพี่น้องบ่อยู่สองบ่อยู่สองอ่าสองเดือนพี่น้องประมาณสองเดือนรกว่าแม่นดงเสือพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่ง เบิ่งข่อยก็สิมาทำความสะอาดเนาะมื้อนี้ข่อยก็ทำความสะอาดไปหน่อยหนึ่งแล้วล่ะเบิ่งพี่น้องรกแรงบัดนี้ข่อยก็สิไปดึงต่อไปพี่น้องข่อยสิไปเฮ็ดเวียก สิไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดเวียกนำข่อย นี่ล่ะบรรยากาศ ทางทางในก็สวยงามพี่น้องคือเก่าล่ะพ่อปู่เลาเฮ็ดครัวเองพ่อปู่เลาเฮ็ดครัวเองเฮ็ดประตูเฮ็ดทาสีใหม่เองนะพี่น้องไปเฮ็ดเวียก อืมดึงยากยากมันหากมันยาวเบิ่งบางคันต้นน้อยๆคันต้นจั่งซี้นี่ดึงยากเพราะว่ามันบ่ยังขึ้นมาอยู่ มันยังขึ้นมาบ่ได้เราก็ต้องจั่งซี้ล่ะมันได้แค่นี้นะ ส่วนต้นนี้ก็สิดึงขึ้นโอ้ดึงดึงดึงขึ้นมาได้อยู่ต้นนี้พี่น้องต้นนี้ดึงบ่ออกบ่ออกก็ไว้หั้นล่ะให้เจ้าของใหม่เข้ามาจัดการ โอ้ยเบิ่งเพียมื้อนี้ลมลมหนาวหนาวมื้อนี้หนาวขนาด อากาศมันเริ่มเย็นแล้วนะเมื่อวานนี้ฝนตกบักแรงหนึ่งเฮ็ดสวนนี่บ่มันบ่แม่นบ่แม่นถูกถูกเดะพี่น้องผู้ใดเขาปลูกผักปลูกหญ้ากินเองหั้นโอ๊ยแพงกว่าไปซื้อเอาอีกอะนะแบบปลูกเพื่อความเพื่อความสุขมากกว่านะพี่น้องคนปลูกผักปลูกหญ้ากินอยู่นี่ปลูกผักกินน่ะนะเดี๋ยวปลูกหญ้าสิเครียดอีกละ <laughs> คนปลูกผักอยู่นี่ส่วนมากเขาสิทำแบบเฮ็ดเพื่อความมีความสุขในการเฮ็ดอะนะพี่น้องได้ปลูกได้เห็นจั่งซี้ แต่ว่าจริงๆแล้วไปซื้อเอาอะคุ้มกว่า นอกเสียจากว่ามีถือพื้นที่หลายหลายปลูกถิ่มไว้จั่งซี้นะพี่น้องเพราะว่าพวกแมงพวกหยังมันหลายจั่งซี้เนาะพวกบักพวกอิหยังเขาเอิ้นว่าอั่น อันแมงอะนะพี่น้องเพลี้ยพวกเพลี้ยน่ะขนาดข้อยปลูกไว้อยู่ใน conservatory อันมันก็ยังไปกินของข้อยพี่น้องเอ้ยมันยังไปแบบว่าคันมันมาจับมาหยังแล้วมันบ่ตายมันก็บ่เป็นหยังจับแล้วมันก็สิเหี่ยวใส่ เหี่ยวใส่แล้วมันก็สิตายสิเหี่ยวจั่งซี้นะมันก็เลย มันก็เลยแบบต้องฉีดยาจั่งซี้นะ บัดนี้เราเป็นคนกินแล้วเราก็บ่ได้อยากฉีดเนาะข้อยก็เลยได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต <laughs> ข้อยก็ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตช่วงช่วงนี้ก็ศีลบ่ครบเลยพี่น้องเอ้ย ศีลบ่ครบแนวใดบ่ไปฆ่าเพลี้ยซุมื้อซุมื้อ ไปฆ่า บ่ฆ่าก็บ่ได้หั้นนะก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะขนาดผักอีตู่ข้อย ขนาดผักอีตู่ข้อยมันก็ยังไปเบียดเบียนพี่น้อง มันก็ไปอั่นไข่ใส่เนาะมันโตอ้วนอ้วนน่ะนะเพลี้ยมันก็ไปไข่ใส่ ซุมื้อซุมื้อเดะจักมันบินมาแต่ไสขนาดอยู่ในอั่นห้องกระจกอะนะ ห้องกระจกอยู่ในบ้านข้อยน่ะพี่น้องบ่รู้ว่ามันบินมาแต่ไสกลางคืน พอตื่นเช้ามาน่ะโอ๊ยเป็นจับเป็นกำกำอยู่มื้อใดฝนตกนั่นแฮ่งมาหลาย ข้อยก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันมาจากขี้ดินมันอาจสิมาจากขี้ดินก็ได้เดะพี่น้อง เพลี้ยพวกนี้เนาะเพราะว่ามันไข่ไว้ขี้ดินจั่งซี้นะ เพราะมันอั่นก็บ่น่าสิแม่นอะนะจักมันมาแต่ไส <laughs> จักมันมาแต่ไสหั้นนะพี่น้อง เบิ่งข้อยก็เว้าอยู่แวะแวะผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เว้าอยู่แวะแวะผู้เดียวเขาเจ้าเขาก็ไปอั่นเฮ็ดงานเบิดเพราะว่าบ่เห็นรถผู้ใดจอดอยู่นะ อั่น <laughs> เขาเจ้าไปเฮ็ดงานเบิดบ่อยู่เรือนน่ะนะ ข้อยก็สิได้เว้าอยู่ผู้เดียวอยู่แวะแวะอยู่นี่ล่ะเนาะ นั่นล่ะบรรยากาศพี่น้อง พามาเฮ็ดสวนมื้อนี้ <laughs> พามาเฮ็ดสวนเฮ็ดรั้ว โอ้ยจักแม่น นี่ล่ะบรรยากาศ บ่หั้นแล้วไปล่ะ แต่มันมันมันบ่แม่นเรื่องง่ายเดะพี่น้อง เบิ่งรากมัน อันนี้แลนี่ไลออน ต้นแลนี่ไลออนนี่คันแม่นอั่น เขาสิเอาไปเฮ็ด เฮ็ด อ่า แกงขี้เหล็กพี่น้องแลนี่ไลออนนี่มันสิเป็นดอกสีเหลืองเหลือง หรือดอกไอ้ต้นฟันสิงโตนะพี่น้อง มันสิเป็นดอกเหลืองเหลืองแล้วมันสิมีคู่แฝดนำอยู่เดะเดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งคู่แฝดมันเป็นแนวใด อ่านี่นี่พี่น้องคู่แฝดมัน เดี๋ยวต้นไหนวะ อันต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้ต้นนี้ เนี่ย คู่แฝดและนี่ไลออน มันสิเป็นไอ้มันสิหนามมันสิคล้ายๆเป็นน้ำหนามแต่ว่าใบมันคือกัน เห็นบ่ใบมันคือกัน ใช่ล่ะ นี่แลนี่ไลออนเห็นบ่ใบใบใบมันสิเรียบ ทางข้างมันสิบ่มีหนามคล้ายๆว่ามันบ่มันบ่แหลมมันนะพี่น้อง อันนี้มันสิแหลมบ่คู่แฝดมัน ตัวนี้อ่าตัวนี้แลนี่ไลออนเนาะ อ่าส่วนมากเขาก็สิ ส่วนมากเขาก็สิไปแกงเป็นขี้เหล็กพี่น้องแกงเป็นขี้เหล็ก มันสิขมขมคือใบขี้เหล็กนั่นล่ะ ข้อยเคยเอาดอกมันมา ต้มอยู่ข้อยเคยเอามาแกงอยู่บ่เทื่อหนึ่งพี่น้อง แต่ข้อยก็บ่ค่อยกินปานใดดอกเพราะน้องเจสสิก้าเลาร้ายเลาบ่ค่อยให้ เลาบ่ค่อยให้กินที่จริงมันกินได้อยู่นั่นล่ะคันสมมุติว่าเราไปกินก็สิผิดกันน่ะนะ <laughs> ย้านแต่เมียตายพ่อใหญ่อันนี้ก็ได้เนาะ ข้อยก็เลยบ่ค่อยได้กินของป่ากับชาวบ้านชาวเมืองเขาปานใดเนาะบ่ว่าจะเป็น อ่าใบสะดุงสะเดาใบเอ่อขี้เหล็กอิหยังจั่งซี้นะบ่ค่อยได้กินนำบ้านนำเมืองเขาดอกแม้แต่เห็ดแต่หยังเลาก็ บ่ค่อยสนับสนุนให้การ <laughs> ให้ไปหาเห็ดหาหยังจั่งซี้เนาะขนาดข้อยไปอาหรับแมนข้อยก็ตั้งใจอย่างคักนะว่าสิไปอั่น ไปเก็บเห็ดนะพี่น้องว่าสิตั้งใจไปเก็บเห็ดโทรถามโทรถามพี่คนไทยที่ที่หมู่คนไทยนะพี่น้องหมู่คนไทยที่เลาอยู่อาหรับแมนน่ะนะว่าตั้งใจอย่างดีว่าสิไปเนาะก็บ่บอกเราเดะว่าสิบ่พาเราไป <laughs> บัดนี้พอสิไปอีหลีเลาก็ว่าบ่พาไปเลาว่า อ่ามันไกลโน่นนี่นั่นเนาะอ่าแล้วก็เอาเหตุผลนั่นล่ะที่จริงเลาก็บ่อยากให้ ให้ไปกินเห็ดกินหยังจั่งซี้นะที่จริงมันก็กินได้อยู่นะพี่น้องเพราะว่าเราก็เห็นคนอื่นเขากินหลายอยู่แต่ว่า อ่าไอ้เลาบ่ค่อยสนับสนุนให้กินน่ะนะข้อยก็เลยบ่ค่อยได้ อ่ากินเห็ดบ่ได้ไปหาเห็ดหาหยังให้ให้เบิ่งปานใดเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังเนาะ มื้อนี้ก็พา พา <laughs> พามาเฮ็ดสวนพี่น้องเดี๋ยวข้อยก็สิฟ้าวเฮ็ดสวนหลังจากนี้เนาะพี่น้องข้อยบ่ได้อยู่เรือนจักมื้อ เมื่อวานข้อยก็ไปอั่น ลินคอล์นตั้งแต่เช้าเนาะจนว่าค่ำค่ำมาข้อยก็เด็กน้อยมาฮอด ก็ค่ำมาก็มาฮอดบ้านจนสี่โมงแลงเนาะสี่โมงกว่าๆก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เด็กน้อยกินซ้ำสิได้นอน ไอ้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำล้างถ้วยล้างจานแล้วข้อยก็ ข้อยก็ไปรีดผ้าชุดนักเรียนเด็กน้อยต่อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ข้อยก็มาเฮ็ดสวนเบิ่งพี่น้องข้อยก็ยังบ่ได้เฮ็ดนะ เวลาแม้แต่ไปอ่านคอมเมนต์ข้อยก็ยังบ่มีพี่น้องจะเชื่อบ่ก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง อันบ่แม่นอัน ข้อยหยิ่งเด้อพี่น้องบ่แม่นข้อยหยิ่งข้อย มีแต่ไปก็ไปเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นอัน วันพุธพฤหัสศุกร์นี่ข้อยสิพยายามไปตอบคอมเมนต์ให้พี่น้องคันแม่นคันมีเวลาเนาะ ก็เอาล่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ